โอ้ดูเหมือนว่าค่า RAP ของผมนั้นจะอยู่ที่ 2,390 นะฮะ ลดแล้วครับผม เมื่อหลายวันก่อนนะฮะ ค่า RAP ของผมนั้นทะลุแตะไป 3,000 กว่าเลยนะฮะ เนื่องจากว่าในตลาดนะฮะ ราคาสัตว์เลี้ยงคือแพงขึ้นมากๆเลย พวกตัวไททานิกนี่คือแบบขึ้นถึง 10 ทีเลย 10 trillion เลยนะฮะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าตลาดราคาจะลดแล้วนะฮะ อ่ะ วันนี้อยู่กับ map Pet Simulator X นะครับผม เมื่อคืน ไม่ใช่เมื่อคืนเดี๋ยวเมื่อเช้าเลยดีกว่า มีอัปเดตมาใหม่แบบลับๆ รู้ได้ไง เพราะว่าดูสิ อะไรวะเนี่ย <laughs> มีบ่อยักษ์ไม่ใช่บ่อยักษ์มีเสายักษ์มาคั่นนะฮะ ตรงใจกลางเหมืองเพชรเลย พี่ตื่นมาก็คือเจอแบบนี้แล้ว เรียกว่านี่น่าจะเป็นจุดจบของการ AFK ฟาร์มเพชรเลยว่าก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่าไม่สามารถหมุนและตีได้แล้วนะฮะ มีการตั้งเสายักษ์กั้นไว้แล้วนะฮะ ถึงว่าทำไมราคาสัตว์เลี้ยงราคาลดลงแล้ว แสดงว่าหน้าตลาดน่าจะกลับเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ถือว่าคุณเพชรตันแก้เกมได้ดีนะ AFK ไม่ได้แล้ว ทีนี้ถ้าใครจะมาตีก็ต้องมาตีด้วยมืออย่างเดียวแล้วนะฮะผมว่าการอัปเดตเอาเสาตั้งนี้ขึ้นมานะผมว่าดีเหมือนกันนะ เพราะว่าจะได้ป้องกันแบบพวก hack ด้วยนะฮะ แต่ว่ามันก็กระทบแบบพวกสายauto click หมุนหมุน auto click นะฮะ กระทบอยู่เหมือนกัน ดังนั้นใครที่จะฟาร์มเพชรนะฮะ ตอนนี้ไม่สามารถ AFK ได้แล้วนะฮะ AFK ก็อาจจะ AFK ได้แหละ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะ auto click แถวนี้ใช่ไหมโซนแถวเนี้ยอาจจะตีได้อยู่ แต่ว่ามันจะไม่ spawn มันจะไป spawn ข้างหลังแทน ผมคิดว่านะ ที่จริงในเหมืองนี้นะฮะมีอัปเดตก่อนหน้านี้แล้วนิดหนึ่งนะครับ สมมติเราตีโซนนี้หมดใช่ไหมมันจะมีเวลาในการ spawn อยู่ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 1 นาทีได้มั้งน่าจะประมาณ 1 นาทีกว่านะฮะรวมถึงกล่องนี้ด้วย จะเจอแบบเทคนิคที่แบบว่าตีกล่องปุ๊บย้ายเซิร์ฟตีกล่องปุ๊บย้ายเซิร์ฟตีบอทนี่ย้ายเซิร์ฟนะฮะตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะฮะอันนี้อัปเดตมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะฮะถ้าเกิดเมื่อเราย้ายเซิร์ฟมานะฮะก็จะพบว่าเมืองนั้นถูกบล็อกไม่ให้เราเข้าชั่วคราวอู้เหมือนเพิ่มเวลาด้วยนะเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ประมาณเวลาประมาณ 2 นาทีนะฮะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 3 นาทีกว่าๆแล้ว นี่คือการแก้เกมของคุณเพสตันนะฮะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาตลาดคือแบบราคาสัตว์เลี้ยงสูงขึ้นมากนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีแบบพวก hack อะฮะ คอยฟาร์มเหมืองตลอดทั้งวันทั้งคืน ผมเองก็ไม่สามารถที่จะฟาร์มเหมืองได้ในเซิร์ฟปกตินะฮะ ผมต้องไปฟาร์มเพชรในเซิร์ฟส่วนตัวเองอย่างเดียวเลย ถือว่าแก้เกมได้ดี ถือว่าแก้เกมได้ดีมาดูโซนอื่นนะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่า โซน 2 นะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเด้อ เหมือนเดิมไม่มีอะไรมาบล็อกตรงกลางนะฮะ แล้วโซน1ล่ะ โซน 1 ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ โซน 1 ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง สรุปก็คือมีเปลี่ยนแปลงแค่โซน 3 อย่างเดียวนะครับ การพก hack นั่นเอง เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ใครที่แบบว่าไม่ได้มาโซนเหมือง3นะฮะก็ยัง AFK ฟาร์มตรงนี้ได้อยู่ auto click หมุนๆหรือตีเองก็ได้นะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ เพราะว่าเพชรจะได้ไม่เฟ้อแล้ว <laughs> ที่ผ่านมาคือเพชรเฟ้อเหลือเกิน เดี๋ยวจะมีคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะฮะว่าการฟาร์มเพชรนั้น จะยังเหมือนเดิมได้อยู่ไหมจำนวนในการได้เพชรนั้นยังเหมือนเดิมอยู่ไหม เดี๋ยวจะมีคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูในตลาดกันหน่อยดีกว่านะฮะ ไหนดูราคาสัตว์เลี้ยงหน่อย แต่บางตัวก็ยังแพงอยู่นะ <laughs> โอ้ร้านนี้ขายแพงไง <laughs> ร้านนี้ยังขายแพง สับปะรด ตัวดาเมเตอร์1 billion อยู่เลยนะฮะแต่บางคนก็ยังแบบมีการตั้งราคาเกินราคาจากปกติอยู่นะทั้งที่ราคาเฉลี่ยประมูลนะฮะก็ได้ลดลงมาบ้างแล้วนะครับตัวฮิวแล้วโอ้โหใคร <laughs> ไม่ใช่ไททานิกเนี่ยนะยัง 7.3 ดีนะที่เราหาซื้อตอน100 billion ได้อันนี้อยู่ในค่าเฉลี่ยแล้วนะฮะบางตัวฮิวสแกนเขาอ้าวพาย เดี๋ยว Pineapple Cat 69 billion เหรออู้ ก่อนหน้านี้คือแบบ100 billion นะอู้ราคาลงจริงอันนี้เอาละครับตอนนี้ใครที่แบบว่าในช่วงที่ตลาดขาขึ้นนะฮะเก็บเพชรเอาไว้เพราะว่าน่าจะรออีกประมาณ1วันหลังจากลงคลิปนี้นะฮะราคาน่าจะลงไปอีกดังนั้นใครแบบเล็งซื้อตัวไหนไว้30 billion น่าจะกลับมาใช่ตัวที่แบบว่าเคย30 billion มาก่อนอย่างเช่นตัว Huge Hellrock นะฮะดูซิว่าราคาลงไปถึงไหนละมาดูซิ Huge Hellrock วู้42ถึง52ลงแล้วครับเริ่มลงแล้วฮะมาร้านนี้มีขายไหม Huge Hellrock นี่47เอ้ยราคาเฉลี่ยเอ้ยนี่ลงจริงเพราะก่อนนั้นนี่คือแบบขึ้นไปประมาณ 60-70 billion เลยตัวปกตินะหลังจากนี้น่าจะราคาค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงก่อนอัปเดตนะฮะแล้วหลังอัปเดตน่าจะราคาขึ้นอีกนิดนึงนี่คือกลไกตลาดนะฮะถือว่าเป็นเรื่องดีจะได้แบบไม่เฟ้อและเริ่มไม่เฟ้ออุ้ย Black Luck V เลยเหรออยากได้จัง300 billion <laughs> Evo คัพเค้กด้วยเอาดีไหม300 billion แต่มันหายากนะที่แบบ skill Black Luck V เนี่ยเอาไว้ฟาร์มได้เอาไงดีวะโอ้โหแต่ราคาแรงอยู่ เอาดีไหมวะคือตอนนี้พี่ไม่สามารถที่จะ AFK ฟาร์มเพชรได้แล้วนะฮะตีมืออย่างเดียวเท่านั้นตอนนี้โอ้แต่ว่ากว่าจะคืนทุนนี่ก็นานอยู่เหมือนกันนะเอามาแล้วกันมาตัวหนึ่ง โอ้ยยอมซื้อก็ได้ปะ <laughs> มันเกินราคาไปมากอยู่นะไอตัวเนี้ย เกินราคาไปมากเกือบ2เท่าแทบร้อง <laughs> อ่ะล็อกไว้ก่อน300 billion เหลือ 1.4 มาดูไททานิกกันหน่อยดีกว่าไททานิกที่ผมอยากได้ตัว Tight Eye Cat นะฮะ เท่าไหร่ตัว Tight Eye Cat มีคนขายนะฮะอยู่ที่ 8.5 billion ลดมาแล้วนะฮะประมาณ 1.5 เดิมที 10 trillion นะฮะโอเคราคาเริ่มลงแล้วตัว ไททานิกนะฮะน่าจะลงได้อีกแล้วไททานิกตัวอื่นล่ะตัวอื่นอย่างเช่นNightmare Cat ตัวใหม่มีไหมไม่มีคนขายไม่มีไม่เป็นไร Tight Eye Dragon มีไหมมีเดี๋ยวไปดูกันฮะอุ้ย Tight Eye Dragon 8.2 เองเหรอน้อยกว่า Tight Eye Cat อีก strength V ซะด้วย skill ดีด้วยนะเจ้า Balloon Cat สีน้ำเงินนะฮะ9 trillion อย่างน้อยก็ไม่เห็น10 trillion แล้ว <laughs> เห็น10 trillion มาแบบน่าเกือบจะ week หนึ่งได้แล้วมั้งคาปิบาร่าล่ะอีกตัวนึงที่ผมอยากได้อยู่เหมือนกันมา เอาร้านนี้ยังขาย10 trillion อยู่เลย <laughs> คุณพี่เขาราคาลงกันแล้วนะยังขาย10อยู่อีกเหรอพี่อันนี้บอลลูนแดงขาย 8.5 เริ่มลงนะฮะ Jelly Cat มีคนขายไหมตอนนี้มีไหนดูหน่อยไหนโอ้อันนี้ 8.25 โอ้อันนี้ 8.25 เองไททานิกเจลลี่โอ้ข้างหลังเอ้าข้างหลัง lucky 8 trillion เฮ้ย8 trillion แล้วนะตัวนี้ผมว่าอีกประมาณ 2-3 วันน่าจะแบบลงไปอีกน่าจะอยู่ประมาณ7แล้วโอ้ราคาดูตรงนี้ก็ได้อะ ยังมีคน10 trillion ได้อยู่เหรอ server sale นะฮะ 9.29 อันนี้ 8 อันนี้ไง 8.1 เริ่มลงแล้วนี่ไง 7.6 เริ่มลงจริง ตัวไททานิกนะฮะ 7.4 ก็มี โว้ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ใครที่เก็บเพชรเอาไว้อยู่ตอนนี้นะฮะ รอประมาณอีก 1 วันถึง 2 วัน ใครอยากซื้อตัวใหญ่เตรียมหาเลยนะฮะ <laughs> ภายใน 2-3 วันนี้น่าจะลงไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ ก่อนอัปเดตอ่ะกลับมาจากตลาดมาแนะนำสมาชิกใหม่กันหน่อยดีกว่าที่ซื้อมาใหม่นะฮะ ตัวนี้ฮิวคัพเค้กเป็นตัว EVO นะฮะ EVO Cupcake นะครับผม skill Black Luck V นะฮะ ในราคา 300 billion เจ็บจี๊ดเลย มันหายากด้วยแหละ skill แบบนี้ตั้งชื่อกันหน่อยดีกว่า ตามธรรมเนียมนะฮะ ตัวคัพเค้กเรามีตัวหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ แล้วตั้งชื่อไว้ว่าน้องเค้กนะฮะ แต่ตอนนี้เป็นสีออกชมพู ชมพูก็ไปแล้ว ตั้งไปแล้ว ดังนั้นพี่จะตั้งให้กับตัวนี้ว่าอะไรดีองุ่นแล้วกัน ตั้งชื่ออย่างนี้กันน้ององุ่น แต่ตั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันที่เกียจพิมพ์ <laughs> น้องเกรฟอ่ะมาน้องเกรฟครับ นี่คือสมาชิกใหม่ของเรานะฮะ ที่จริงมีก่อนหน้านี้อีกหลายตัวเลยนะฮะ ที่พี่ซื้อมาก่อนหน้านี้ผมได้ปล่อยตัว Huge Chef Cat กับตัวHuge โคมาลักกี้ตัวสีชมพูไปนะฮะเปิดขายไปนะฮะ แล้วก็มาซื้อไอ้ตัวพวกนี้แทนนะฮะ ที่ซื้อมานะฮะ มีอีก 4 ตัวด้วยกัน นั่นก็คือเจ้าตัว Huge Nightmare Kraken นะฮะ ตั้งชื่อไว้ว่าน้องหมึกกรอบนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะฮะ Huge Nightmare Spirit นะครับผมซื้อในตลาดเหมือนกัน ตั้งชื่อว่าเหมียวนะฮะ skill Strength V ส่วนไอ้เจ้าหมึกเมื่อกี้ Strength 2นะฮะ แล้วก็ Huge Redstone Cat นะฮะ ตั้งชื่อไว้ว่าน้องไข่แดงนะครับผม skill คือ Diamond 3นะฮะ แล้วก็ Huge Moss Egg เหรออ่านไม่ถูกแฮะ เป็น Huge Moss Egg Corgi นะฮะ skill Teamwork นะครับผม ตั้งชื่อไว้ว่าน้องเพชรละกัน เพราะว่ามันตัวเวลแวนจากกับเพชรเลยนะฮะ5ตัวนี้ซื้อมาใหม่นะฮะ4ตัวนี้ซื้อก่อนที่แบบราคาจะขึ้นนะครับผม นี่ น่ารักกันเลยทีเดียว อีก 5 ตัวนะฮะที่ซื้อมาใหม่นะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะจะทดสอบดูซิว่าการฟาร์มในเหมืองเพชรนั้น จะยังได้เท่าไหร่ จะยังได้เยอะเหมือนเดิมหรือไม่ แล้วถ้าไม่ได้ AFK แล้วจะได้แค่ไหนกันนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า เย้